รวมสุกนะคะจ้ะ
คนนั้นนาทายเอาอยู่แล้วแหละพอเราไปลงทั้งหมด
จ้ะ
<laughs>
อ๋อได้ค่ะรวมสุกวันนี้ไม่มีหอยแครงคุณจะได้กุ้งสุกก้ามปูแล้วคุณจะเพิ่มสองอันนี้ใช่ไหมคะ อ๋ออันนี้กับอันนี้จ้ะเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทจ้า ได้จ้ะ คุณเปิ้ล
ไม่ปลาร้า
หนูใส่ memory ไว้เรียบร้อยนะ เดี๋ยวจบคุณเสื้อดำหนึ่งครกแล้วก็ที่ตลาดเลย
เครื่องติดยังตอนนี้ ยังใช่ไหม
ก็ มันไอ้นี่อะค่ะ บินไม่ล้นอะไรมันน่าจะรีบติดไปหน่อย
อ่า <laughs> นี่สามครกเลยใช่ไหม
อ่าหนึ่งเจ็ดศูนย์สองเอ้ยครกเดียวคุณโจ
อ๋อครับ
ของพี่ที่ตลาด เดี๋ยวนะ ทำไปเลยหรือแยก ได้ค่ะ ขออนุญาตนะคะ ได้อยู่ปะ
ใช่อยู่ครับ
หรอ เดี๋ยวเดี๋ยวมี
อ่านี่ยำ ผลไม้
ยำข้าวโพดมะม่วงเดี๋ยวเหอะคนถ่ายอ่ะ
โพดม่วง
กล้ามปู
<laughs> ก้ามปูโพดม่วง
กุ้งสุกที่มือ
ก้ามปูกุ้งสุก
กุ้งสด
สั่งจองได้เลยนะครับสั่งจองได้เลยนะครับ
<laughs>
เด็กที่ไหนไม่มีเด็ก
นางรบ
มาถูกร้านแล้วครับร้านนี้แหละครับ
นะ เห็นพูดแบบนี้ทุกร้านที่ไปถ่าย <laughs> น้อยนะ
มาถูกร้านแล้วครับที่ที่กำลังหาอยู่แล้วครับถูกแล้วฮะ
อ๋อเหมือนกับที่วันนั้นลูกค้าพูดให้ฟังอะว่าถามหาลุงอยู่คนที่ใช่เขาชื่อคุณสุนิตหรือคุณอะไรอะเลยบอกคุณลูกค้าเป็นแฟนคลับเขาเหรอคะเขาบอกอ๋อผมเลิกติดตามไปแล้ว
อ่า อ่า <laughs> จริงเหรอ
<laughs> พูดเล่น ไปเสร็จแล้วน้อยนา
อ่านี่
ใครจะไปทำร้ายคุณโจอะคะ
ครับ
ไอ้ที่หยอกหยอกก็เพราะแฟนคลับเขาชอบคุณโจหยอกกับหนูนี่แหละ
อ๋อ ครับ ชื่อกระดาษกันเยอะๆนะครับ
ทั้งคู่ละโดนทั้งคู่อะ
<laughs> อ่าเป็นเรื่องปกติโซเชียล
นะ
อ๋อนู่นลูกค้ามาคืนนั่นน่ะรับหน่อย
ค่ะถูกใจไหมลูก
กินหมดเลย
โอ้โชคดีนะคะสวัสดีค่ะค่ะ น้อยหนาลูกดูแลนะ ที่ตลาด ปูหอยหนึ่งไข่ปูหนึ่ง แล้วก็คุณต้น <laughs> สวัสดีค่ะคุณพีท
ต่อไปสองครก
ค่ะ เป็นส้มตำค่ะคุณโจ
ส้มตำธรรมดานะฮะ
จ้า ไปไหนใส่ข้าวโพดมะม่วงธรรมดาหรือจ้ะแซลมอนกุ้งสุก
เดี๋ยวก็ไม่พอจ่ายค่าส้มตำนะจ๊ะ
หนูจำได้ว่าหนูมีใบห้าร้อย
อ่า
จ้าจ้า อ่าพี่ต้นเป็นคนดีทำถูกแล้ว
ถ้าคนไม่ดีม้วนนิ่มเอาเลยนะ <laughs>
ไม่แต่แต่เราก็คนเสื้อนะ เราก็นึกว่าพี่พี่เสื้อแดง
อ่าใช่
พรุ่งนี้ก็ขายนะพี่เติ้ลนะ วันนี้นึกว่าจะไม่ได้ขายละเขามีตักบาตรเป็นพุทธไง
วันนี้วันอ๋อวิสาเหรอ
แล้วเขาเปลี่ยน แล้วเขาเปลี่ยนเวลาตัก เขามาตักตีห้าครึ่ง
พรุ่งนี้ใช่ไหม วันวิสาอ๋อตัดหมดแล้ว
ตักไปแล้ววันนี้ ข้าวโพดมะม่วง เน้นข้าวโพด ไม่เอาถั่วพูนิดเหรอฮะ
ไม่เอาแล้วเมื่อวานกินแล้ว
ได้ เมื่อวานก็มาทานคุณโจ
อ๋อ
จ้ะ
หายไปหลายวัน
จ้ะ
เปรี้ยวหวานเค็มบอกได้นะครับร้านนี้นะ
แต่ว่าเรื่องจริงนะมีคนมาถามหาคุณโจนะ
อ๋อครับ
เขาบอกว่าเขาอยากให้คุณโจไปรับผิดชอบลูกในท้อง
<laughs> นึกว่าโอ้ยนึกว่าเป็น เอฟ ซี โอ้ไม่ได้ยุ่งกับใครแล้วเขาไม่มีใครเอาผม
คุณพลอยใครเป็นแฟนคลับเจ๊เล็กกับคุณโจถูกใจไหมคะ
แล้วก็
น้อยหน่าถูกใจเหรอ
<laughs>
เคยเคยแกล้งไอ้เนี่ยคุณเติ้ล แกล้งคุณโจให้น้อยหน่าเรียกพ่อหน่าบอกพ่อใครก็ไม่รู้ <laughs> น่าเงยหน้าเงยตาแล้วลูกค้าเดิน
อืม เขาเขียนเมนูอยู่
ตัวนี้แถมให้นะ ต้องคุยกันให้รู้เรื่องก่อน นะเดี๋ยวไม่รู้เรื่อง
แซลมอนแซลมอน
เนี่ยร้อยห้าสิบคุณโจ
ครับ
นะจะไม่ได้เอาลูกค้าประจำแพงบางทีก็ขายร้อยหกร้อยเจ็ดแค่นั้นแหละค่ะ ดูกันนะคะ ค่ะคิวไม่เยอะนะคะ เราใช้มะนาวแท้รับประกันค่ะ อันนี้แซลมอนกับกุ้งสุกนะคะลูกค้าประจำคิดไปร้อยห้าสิบมาตรฐานก็ขายร้อยเจ็ดนะคะ พี่เติ้ล ไป สักครู่เดียวนะคะอย่า
ต้องใส่หมวกกันน็อกยำนะมั้ง
ทำไมอ่ะ
<laughs> ฆ่าเชื้อกันอะไรนะใส่หมวกกันน็อก <coughs> กันโควิด
คุณโจ วัน วันนั้นลองใส่ไอ้เฟสชิลอะ เวียนหัว
เป็นหัวเลยใช่ไหม
เอ้าก็มันทั้งแม้ทั้งเฟสทั้งมันอยู่ลูกตาเนี่ย
อ่าอ่า ใช่ใช่ใช่
เวียนหัว พอหนูใส่ น้อยหนาขำอยู่เลยน้อยหนาบอกคล้ายๆมนุษย์ต่างดาว
ไม่รู้มันกันได้จริงหรือเปล่า
ไม่หรอกมันก็มันก็อีกแหละนะ
อืม ก็ดีกว่าไม่ใส่ใช่ไหม
ใช่อยู่แล้วแหละ
ส้มตำแล้วก็อะไรอีก
ใช่ลูก มาป้าเล็กใกล้ๆนี่มา
อยากเพิ่มเหรอ
อ๋อกุ้งสุกกับกุ้งสดคู่กันใช่ไหมลูกเป็น two-tone ได้สิลูก ก็ two-tone ทั้งคู่นะ ชิมหน่อยไหมคะลูก ชิมไหมลูกจ้ะ ดูกันนะคะ นาลูกเอาน้ำบังมากินแก้ว โหน้ำเดิมที่แม่กินตลอดไหมน่ะ น้อง อ่า ปกติยังไงอะเจ๊เล็กกับขายอะ two-tone ให้มาตรฐานเจ๊เล็กก็ขายหนึ่งร้อยที่ละร้อย น้องเป็นเด็กอยู่ อ่ะสองสองอันเนี้ยเดี๋ยวเจ๊เล็กขายสองครกนะเจ๊เล็กจะคิดลูกที่ละแปดสิบบาทนะเป็นร้อยหกสิบแล้วก็ขนมจีนสิบบาทนะ
สองร้อย อ๋อ แต่ว่ายังไม่รวมแวตนะแวตอีกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ภาษีมูลค่าเพิ่มอีกสิบ
แวดเวิร์ดเดี๋ยวเด็กวิ่งหนีเดี๋ยวเหอะ
ภาษีมูลค่าเพิ่มอีก
ค่ะ นะแต่ว่าไม่ไม่ไม่ไอ้นี่ลูก นะ ขายราคาพิเศษเราไม่ได้ลดปริมาณลูกนะไม่เลย
อ๋อครับ
เนี่ยดูเอาเนี่ย
ตำซั่วนะ
จ้ะ
เฮ้ยน่ากินน่ะ เออแบบนี้มันก็สุดยอดเลยตำซั่ว
โอ้ หิวข้าวเหรอ
มีข้าวข้าวเหนียวมาจ้ำจิ้มหน่อย
ไป
ต่อไป
ก็อันนี้ตำปลาร้า
ตำปลาร้า
อันนั้นตำซั่ว
ตำซั่ว
เชื่อไหมคุณโจบางวันนะคนมายังไงโอ้โห
เยอะเลยใช่ไหม
มันมันเมื่อวันอาทิตย์น่ะที่ผ่านมาเนี่ยหากิ้งเลยอะ
อ่าคนเยอะ
ขายดีทุกร้าน
อ่า
งงเล่นต้องงงเลย
แล้วไม่ส่งซิกมั่ง
ฮะเอาไปไหนอะ เคยชีวิตเคยอยากได้กับชาวบ้านเขาหรอ
<laughs>
<laughs> ไหนดาว ดูมีบอกว่าทำไมหนาไม่ส่งคลิปให้บ้างนะ
ทูโทน ส่งซิกให้มั่งเลย
อืม
วันไหนมีเมนูเด็ดนะ
ไม่มองไม่มีหรอกมีก็ไม่มา
<laughs>
อย่า พูดอย่างนี้อยากโดนช้อนแกงเหรอ
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
<laughs>
<laughs> อยากโดนช้อนแกงว่ะ
รู้จักปะ ฮะแจ็คแมคโครอะ เทอร์โบแจ็คแม็กอะฮะ รู้จักปะ รู้จักอีก รู้จักสไปซ์ปะฮะ ที่ไม่มีหรอกลุยบีตอง มีแต่ลูกเบตง
อืม <laughs>
ขำ
อ๋อเหรอ
ไอ้นาชอบเหรอ เนี่ยถูกใจไหมคุณโจ
ครับ
เอาเด็กแปดสิบบาท
สีสัน ปกติเจ็ดสิบนะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่นะ
สดเดี๋ยวพูดโจพูดจาดิ
<laughs>
ปกติอะสดนะเจ็ดสุกก็ขายแปดทูโทนนะขายร้อย
อ๋อ ใช่ แต่นี้เราลดลดให้สิบบาท
แต่คู่กันนะเอาเด็กแปดสิบ
ครับลดให้นะฮะ ทีหลังใครอยากได้ส่วนลดก็ แปลงตัวเป็นเด็กมา
ไป เอาผักไปลูกค้าเจอเงินด้วยนะ
<laughs>
จริงๆ แล้วก็ไม่ร้องไห้แย่เหรอคะนะ
อืม
มีคุณลูกค้ามาซื้อส้มตำร้านเราแล้วยืนกันหลายท่านเด็กก็ทำตังค์หล่นไว้สามร้อย
ครับ อ๋อ
แล้วก็เราก็คืนน้องไปเพราะคุณลูกค้าท่านนั้นฝากไว้แล้วก็ไปแล้ว
ครับ
มาเดี๋ยวพี่มาเอานะ ได้ค่ะ
ได้จ้า
พี่จ๋าให้หลายอย่างเอาไปหรือว่าอยาก ยำไปเลยค่ะ
นี่ยำอะไรครับ
อ่าตำข้าวโพดปลาหมึกค่ะปลาร้านิดเดียวค่ะ
โคตรปลาหมึก
หมึกไข่ แอบอยู่ข้างหลัง ขออนุญาตนะคะ ช้อนใหม่ๆเลย
อันนี้เป็นคลิปปัจจุบันนะฮะ
ปัจจุบันนี่ค่ะเสื้อตัวนี้ไม่เคยใส่ออกงานที่ไหนเลย
ใช่ แต่ก่อนหน้านั้นเป็นคลิปเก่านะฮะเอามาเล่าใหม่นะครับ
ค่ะอ่า คลิปใหม่ค่ะ
คลิปใหม่
ตัวหนูไม่เคยแต่งหน้าตัวนี้วันนี้หนูยังทาเปลือกตาสีเขียวเลยเห็นไหมคะ
อ่า
จ้ะ พอกระพริบตาปุ๊บสบตาลูกค้าลูกค้าก็จะได้ทักว่าเหมือนนกแก้ว
<laughs>
เอาก้ามปูสุกกับ กุ้งสุก ใส่อะไรดีไข่โบ
จ้ะ ได้จ้า
ก้ามปู
แป๊บเดียวนะคะ
ก้ามปูกับปูสุกเอากุ้งสุก
จ้ะ จ้ะเดี๋ยวนะแวบๆเราก็ที่แยกของวานเนี่ยค่ะใช่ไหมคะ
ก้ามปูกุ้งสุก
ไม่ใช่ค่ะหนูมานี่